คนเราจะเรียนจบเอาใบปริญญาไปทำไม ในเมื่อคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ มีถึง 35% ที่เรียนไม่จบ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก สตีฟ จ็อบส์ บิล เกตส์ พวกเขาก็ประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ต้องมีใบปริญญาด้วยซ้ำ การได้ออกแบบตึกสูงคือตัววัดความสำเร็จ ยิ่งสูง ยิ่งมีชื่อเสียง แต่สำหรับใครบางคน การประสบความสำเร็จของเขา ไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่มันคือการได้เขย่าวงการวิศวะ บางคน การประสบความสำเร็จ คือการได้ทำตามความฝัน ฝันที่จะได้ดูแลอุตสาหกรรมการเกษตรของตัวเอง หรือความเป็นจริง การประสบความสำเร็จเป็นเรื่องของเงินที่ต้องมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ทุกคนมีเป้าหมายของตัวเอง เป้าหมายที่จะได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป้าหมายที่จะทำให้เรามีชื่อเสียง ร่ำรวย มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี หรือสิ่งที่สถาบันสอนจริงๆ อาจไม่ได้สอนให้เราเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ แต่สอนให้เรารักในสิ่งที่เราทำ และทำมันเพื่อคนอื่น ความสำเร็จที่แท้จริงนั้นสำหรับใครหลายๆคนอาจมองว่าเป็นเรื่องของปริญญา แต่สำหรับพวกเราแล้วมันคือเครื่องหมายบอกว่าเรากำลังเติบโตก้าวไปเป็นคนที่มีคุณภาพเพื่อสังคมต่อไป